สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็มาพบกับบีในรายการร้องกับบีนะคะ อี พี ที่หนึ่งค่ะทุกคนวันนี้นะคะบีก็อยู่ที่ ห้าสิบสอง Studio ค่ะก็ บีมาอัดเพลงที่นี่นะคะแล้ว คลิปนี้เป็น อี พี แรกที่บี ชวนชวนคนมาร้องด้วยก็คือแบบมา cover คู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วมาดูกันว่าบีชวนใครมาจะเป็นผู้หญิงหรือว่าเป็นผู้ชายเดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะพี่ทัศน์
สวัสดีครับน้องบี
สวัสดีค่ะเดี๋ยวแนะนำให้ทุกคนรู้จักหน่อยค่ะว่าชื่ออะไรแล้วก็มีผลงานอะไรไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ชื่อพี่เรียกพี่ทัศน์นะครับชื่ออิงคทัศน์มีเพลงชื่อเพลงว่าช่วงหนึ่งใน
ค่ะ
YouTube ครับผม
ค่ะ เออพี่ทัศน์รู้สึกยังไงคะได้มา cover เพลงคู่กับบี
โอ้โหน้องบี support ดีมากเลยครับดูแลทุกอย่างดูแลดีมากเลย
โอ้ แล้วตอนแรกแบบตื่นเต้นไหมคะแบบที่บีแบบเออทักไปคุยแบบ
ก็ตื่นเต้นครับแล้วก็ดีใจด้วยเพราะว่าแบบว่าเหมือนอยู่ๆก็แบบเหมือนน้องทักมาว่าเฮ้ยไปร้องเพลงด้วยกันไหมอะไรแบบเนี้ยครับ
ค่ะ
นั่นแหละ
แล้วเพลงที่เราจะมาร้องวันนี้เป็นชื่อเพลงว่าอะไรคะ
ชื่อเพลงว่าลืมได้จริงใช่ไหมครับ น้องบีน้องบีลืมได้ไหมครับ
อันนี้ เออคือถ้าเรื่องอะไรเออเหมือนกับถ้าการลืมเนี่ยน่าจะลืมยากนิดนึงอะค่ะต้องใช้เวลานะคะ <laughs> ค่ะ
ครับผม คนที่รอจะเป็นอย่างไรแต่ใจเธอยังไม่พร้อม คนที่รอจะเป็นอย่างไรถ้าใจเธอยังไม่พร้อม หากว่ายังมีหวังฉันจะยอมขอแค่เธอบอกอะไรหน่อยได้ไหม เธอลืมเขาได้จริงใช่ไหม ทำใจได้จริงหรือเปล่า เธอยังนึกถึงวันเก่าใช่ไหมเธอ
อ้าวไฟดับเหรอ่ะ กำ
แล้วฉันควรต้องรอไหม
เอ้า
รอเธอแล้วคุ้มหรือเปล่า กลัวว่าฉันต้องปวดร้าวหากการรอไม่ทำให้เธอลืมได้จริงๆ
บ่อยครั้งที่เหมือนสายตาเธอนั้นเมื่อลอยเหมือนคอยใคร แม้ความจริงของเธอกับเขาจบกันไปแล้วตั้งเท่าไร แต่เหมือนว่าใจของเธอยังคงคิดถึงแต่เขานั้นเรื่อยมา
ฉันก็กลัวตัวเองจะท้อ คนที่รอจะเป็นอย่างไรเธอใจเธอยังไม่พร้อม หากว่ายังมีหวังฉันจะยอม ขอแค่เธอบอกอะไรหน่อยได้ไหม เธอลืมเขาได้จริงใช่ไหม ทำใจได้จริงหรือเปล่า เธอยังนึกถึงวันเก่าใช่ไหมเธอ แล้วฉันควรต้องรอไหม รอเธอแล้วคุ้มหรือเปล่า กลัวว่าฉันต้องปวดร้าวหากการรอไม่ทำให้เธอลืมได้จริงๆ
ค่ะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้บีด้วยนะคะ แล้วถ้าใครอยากจะให้บีร้องกับใครหรือจะชวนให้ใครแบบเออมาร้องคู่กับบีนะคะ ก็คอมเมนต์มาได้นะคะ อยากให้บีร้องเพลงอะไร cover เพลงไหน คู่กับใคร คอมเมนต์กันมาเยอะๆนะคะ บ๊ายบาย ไปแล้ว